สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money ค่ะ กับช่วงมั่งคั่งด้วยการวางแผนนะคะ กับเฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานค่ะ วันนี้จะมาวางแผนให้กับท่านหนึ่งนะคะ ที่อายุ หกสิบหก ปีแล้ว แต่ยังคงทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ แล้วก็สอบถามมาเรื่องของเงินล้านกับการประกันชีวิตนะคะ ความน่าสนใจเป็นอย่างไร จะมีคำตอบแง่มุมไหนมาฝากกันบ้างนะคะ ร่วมพูดคุยกับนักวางแผนการเงินของเรานะคะ คุณวรพจน์เกตอารามค่ะ นักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
วันนี้เป็นเรื่องของคนอายุมากแต่ว่ายังคงทำงานอยู่ยังขยันอยู่เยอะเลยด้วยนะคะ
ครับ
ท่านนี้อายุ หกสิบหก ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ แล้วก็มีกรมธรรม์ประกันชีวิตตลอดชีวิตนะคะ ของเจ้าหนึ่งไว้นะคะ แล้วก็ชำระเต็มแล้ว อยากทราบว่าทั้งเจ้านี้เนี่ยกรมธรรม์นั้นมีอายุถึง เก้าสิบเก้า ปี ถ้าหากยกเลิกกรมธรรม์จะได้เงินคืน ห้าแสน กว่าบาทนะคะ เขาก็เลยตั้งคำถามค่ะว่าถ้าคิดเล่นๆดูถ้าอายุเขายืนถึง เก้าสิบเก้า ปี มีเวลาถึง สามสิบสาม ปีด้วยกันนะคะ ดังนั้นถ้าเขาถอนเงิน ห้าแสน บาทตอนนี้ที่จะได้มาลงทุนเองไม่ถึง เจ็ด ปีก็น่าจะมีเงินล้านแล้ว และทุกๆปีเขาก็ซื้อประกันชีวิตไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ แม้ว่าเบี้ยประกันจะแพงขึ้นก็น่าจะคุ้มนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีบริษัทประกันชีวิตที่ไหนรับประกันถึง เก้าสิบเก้า ปีบ้าง แล้วก็จริงๆแล้วถ้าไม่มีเนี่ยนะคะ ตอนอายุ เจ็ดสิบห้า ปีเขาก็น่าจะมีเงินล้านมาฝากประจำกับแบงก์ยังไงก็คุ้มนะคะ เขาก็เลยอยากจะปรึกษาเขาว่าเขาควรจะทำยังไงดี เขาคิดอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่า คุณวรพจน์เห็นเคสนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อเคสนี้เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าเรื่องของบางทีความเข้าใจเรื่องเรื่องการเงินเนี่ยเรื่องการวางแผนการเงินเนี่ยบางทีสับสนกัน
อืม
นะครับเรามาดูก่อนนะครับว่าเรื่องของการวางแผนทางการเงินเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้าง
ได้ มาดูพื้นฐานก่อนเลย
นะครับ ครับผม
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งนะครับเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือ wealth management เนี่ยมันเรื่องพูดถึงเรื่องของ wealth creation
ค่ะ
คือเรื่องของการสร้างความมั่งคั่ง
อืมฮึ
ทำยังไงถึงจะเริ่มมีความมั่งคั่งก็ต้องพูดถึงรายได้รายได้มาจากไหนมีรายได้กี่ทางนะครับรายจ่ายมีอะไรบ้างมีเงินออมไหมนะครับแล้วค่อยมาต่อเรื่องของ
อืม
wealth protection หรือการปกป้องความมั่งคั่งนะครับว่าเมื่อเรามีความมั่งคั่งแล้วจะปกป้องความมั่งคั่งเนี้ยของเราเนี่ยไม่ให้มันหายไปได้ยังไง
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วถัดไปเป็นเรื่องของ wealth accumulation หรือการเพิ่มพูนความมั่งคั่งหรือการสะสมความมั่งคั่งเป็นเรื่องการลงทุนการต่อยอดเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวทำไงจึงบรรลุตรงนั้นได้นะครับและสุดท้ายเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม
wealth distribution หรือการส่งมอบความมั่งคั่งกับลูกหลานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่านี้เรามาดูดีๆนะครับมันจะมีชาร์ตอยู่เป็นเรื่องสาม
ค่ะ อือฮึ
สามสามเหลี่ยมนะครับเป็นพีระมิดนะครับก็บอกว่าการปกป้องความมั่งคั่งจะเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยง
อืม
นะครับเป็นเรื่องการการดูแลเรื่องการประกันชีวิตการประกันวินาศภัยนะครับเป็นเรื่องดูแลความมั่งคั่งเราไม่ให้มันสูญหายไป
ก็คือเรื่องการปกป้องความมั่งคั่ง
นะครับ ใช่ครับก็คือเรื่องการประกันนั่นแหละ
ค่ะ อือฮึ
นะครับกับตะกี้ที่ที่เจ้าของเคสจะถามบอกว่าเอาเงินไปลงทุนดีไหมการปิดกรมธรรม์แล้วไปลงทุนดีไหมเป็นเรื่องของการสะสมความมั่งคั่งการลงทุน
อืม อ๋อ มันคนละส่วนกัน
เห็นไหมครับมันคนละส่วนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราไปมองว่าซื้อประกันไม่ค่อยคุ้มเลยมัน
อืม
ไอ อาร์ มันน้อยมากคือนักลงทุนหลายคนจะบอกว่า
ใช่
สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า
ผลตอบแทนน้อยจัง เมื่อเทียบกับการลงทุน
น้อยจังเลยใช่ก็เลยมองก็บอกงั้นอย่าไปทำ
ค่ะ จริงๆแล้วคิดถูกหรือคิดผิดคะ
นะครับไป มันคนละเรื่องกันครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าต้องแยกออกจากกันระหว่างการทำ
อืม
wealth protection กับ wealth accumulation นะครับ
อืม
การลงทุนเรื่องการลงทุนเรื่องการผลตอบแทนทำยังไงได้ผลตอบแทนสูงสุดความเสี่ยงน้อยสุดถูกไหมครับแต่เรื่องของเอ่อ
ค่ะ
wealth protection หรือการป้องปกป้องความมั่งคั่งเนี่ยปกป้องความเสี่ยงบริหารความเสี่ยงเนี่ยเป็นเรื่องของการโอนถ่ายความเสี่ยงไปนะครับเดี๋ยวจะมีดีเทลข้างหลังให้ดูครับ
อืม ควรทำอะไรก่อนคะ ถ้าเทียบกันระหว่างเรื่องของการปกป้อง
ครับ
กับการสะสมความมั่งคั่งสองส่วนนี้ค่ะ
ปกป้องก่อนครับลองนึกดูนะครับสมมติว่าวันนี้เราบอกว่าเรามีเงินไม่เยอะนักเราเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวมานะครับเรามีเงินเริ่มเก็บเงินได้นะครับหลังจากที่เราบริหารเรื่องของสร้างความมั่งคั่งนะครับเริ่มมีรายได้มีเงินออมนะครับเราก็บอกว่าเราฝากเงินไว้เราซื้อหุ้น
อืม ค่ะ อือฮึ อืม
นะครับซื้อกองทุน แอล ที เอฟ ไว้หักภาษีนะครับแล้วก็ซื้อทองไว้ใช้ตอนเกษียณสมมตินะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเราไม่สบายขึ้นมาทีเดียว
อือฮึ
ไอ้ที่เราสะสมไว้ทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายต้องส่งให้หมอ
อืม
ถูกไหมครับตรงความมั่งคั่งเราสร้างมาตั้งนานหายหมดเลย
ใช่ค่ะ อื
จะยิ่งสมัยนี้ค่ารักษาพยาบาลแพงมากๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในตรงจุดนี้ในการวางแผนการเงินสากลเลยนะฮะเขาบอกว่าต้องทำก่อน
ม อืมฮึ ค่ะ สร้างเสร็จแล้วต้องปกป้อง
ต้องปกป้อง
ก่อนจะไปสะสมอืมค่ะ
ไม่ให้มัน ใช่ต้องอย่าให้มันรั่วเพราะบางทีมันมันมาเมื่อไหร่ไม่รู้ใช่ไหมครับเนี่ยครับมันต้องเป็นเรื่องของต้องระวังคราวนี้เรามาดูเรื่องของการจัดการความเสี่ยง
ใช่ ได้เลยค่ะ
นะครับการจัดการความเสี่ยงนะบอกว่ามีวิธีการจัดการอยู่สี่วิธี
อือฮึ
นะครับอันหนึ่งหนึ่ง risk avoidance คือหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนั้น
ค่ะ
นะครับอันที่สองคือ risk reduction หรือลดความเสี่ยงนะครับอันที่สามคือ risk transfer โอนถ่ายความเสี่ยง
อือฮึ
และสุดท้ายคือ risk acceptation คือรับความเสี่ยงนั่นเอง
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วความเสี่ยงเกิดขึ้นกับทุกคนแต่ต้องมาประเมินก่อนนะครับว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้นน่ะเป็นเรื่องที่มันรุนแรงนะครับหรือว่าโอกาสเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอเราพอเรามาดูประเมินปุ๊บเนี่ยเราจะพบว่ามันมีอยู่สี่ choice นะครับอันที่หนึ่งคือเสียหายความเสียหายนั้นรุนแรงมากโอกาสเกิดขึ้นบ่อย
อืม เช่นอะไรอะคะ
ยกตัวอย่างเช่นเราพบว่าถ้าเรารู้เรารู้ว่านะครับว่าฝนตกพรำๆพลบค่ำมืดๆมองไม่ค่อยเห็นเราเหยียบสักร้อยแปดเราขับรถอยู่นะเหยียบสักร้อยแปดสิบระดับไฟหน้าคุณเฟิร์นว่ามันจะเกิดอะไรโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุถูกไหมแล้วมีเป็นไงฮะอาจจะหนักถึงเสียชีวิต
อืม อุบัติเหตุ บ่อย ค่ะ
หรือพิการ
อือฮึ
แล้วมีโอกาสเกิดสูงถูกไหมฮะเพราะเราทำไงฮะเราก็หลีกเลี่ยงมันซะ
อืม
risk avoidance อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปทำแบบนั้น
ค่ะ
ถูกไหมฮะนี่คือการหลีกหลีกเลี่ยงความเสี่ยง
อือฮึ
ใช่ไหมครับถ้าเราดูว่าเสียหายเสียหายน้อยแล้วโอกาสเกิดบ่อย ใช่ไหมครับเราลองดูเช่นเราก็ต้องลดความเสี่ยงลง
อืม
เช่นบอกว่าในในบ้านเราหรือในตึกเนี่ยก็จะมีพวกสปริงเกิลมีพวกไอ้ตัวดัก ดักควัน
ความร้อนค่ะ
ถูกไหมครับพอควันขึ้นมาหรือมันมีไฟปุ๊บมันก็จะมีตัวที่มาช่วยลดความเสี่ยงลดความเสียหายลงมาถูกไหมครับนี่คือการเรียกว่าทำ
อื ม
risk reduction ลดความเสี่ยงลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องของการที่ เสียหายเยอะ แต่โอกาสเกิดขึ้นน้อยๆในชีวิตเราเช่นเรื่องของอุบัติเหตุร้ายแรง
อืม
นะครับการเป็นมะเร็งนะครับหรือโรคแรงอื่นๆ
ค่ะ
ซึ่งถามว่ามันเกิดขึ้นเยอะแค่ไหน อาจจะไม่เยอะครับอาจจะสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับโอกาสที่เกิดขึ้นแต่เวลามันเกิดขึ้นทีเสียหายเยอะไหมฮะ
อือฮึ ค่ะ เยอะมาก
หนักบางที
อาจจะถึงชีวิต
ถูกต้องบางทีมันไม่เสียชีวิตเรื่องการปกป้องความมั่งคั่งหมายความว่าสมมติเราสะสมไว้มีเงินสัก สองสาม ล้าน เป็นมะเร็งทีนึงคุณเฟิร์น
หายหมดเลย อืม
ถูกไหมปรากฏโชคดีหายนะเราหายแต่เงินเราหายแล้วไง
ค่ะ เงินหายไปด้วยเลยกับโรคของเราที่หายไป
เงินหายไปด้วยเลย ถูกไหมครับอ่าแต่ปรากฏเราจะสะสมใหม่มันมีเวลาไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนี่ถึงบอกว่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องความเสี่ยงด้วย
ใช่เขาจะใช้วิธีการจัดการเสี่ยงด้วยการ risk transfer
อืมโอนความเสี่ยง
โอนถ่ายความเสี่ยงไป
ก็คือการทำประกันนั่นเอง
ใช่เหมือนเจ้าของธุรกิจอะครับ
ค่ะ
เจ้าของธุรกิจบอกว่ามีโรงงานมูลค่าหมื่นหนึ่งร้อยล้านบาท
อืม
ปรากฏไฟไหม้สามสิบล้านเดือดร้อนไหมฮะหาเงินสามสิบล้านใส่เข้าไปนักธุรกิจเขาก็ไม่เก็บความเสี่ยงเองเขาก็
อืม
transfer risk ไปเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นแหละครับแล้วสุดท้ายคือเรื่องของ
อืม
risk acceptation หรือรับความเสี่ยงมาเองเช่นความเสียหายมันเกิดน้อยนะครับโอกาสก็ไม่บ่อยนัก
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเป็นหวัด
อืม
คนเราเป็นหวัดปีสักครั้งสองครั้งนั่นแหละถูกไหมไปหาหมอทีเท่าไหร่
ค่ะ
พันหนึ่งสองพันบาทเต็มที่เอาสามพัน
อืม
เดือดร้อนไหมฮะ
ไม่ค่ะ
รับความเสี่ยงได้ไหมครับ
อืม
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีการจัดการความเสี่ยงตามแต่ที่ รูปแบบความเสี่ยงหรือโอกาสที่มันเกิดขึ้นอะไรที่เหมาะสมกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นน้อยแต่ความเสี่ยงมันเยอะ
ค่ะ
โอนถ่ายความเสี่ยงซะทำประกัน
อื ม
นะครับกลับมาเรื่องของการประกันเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับอันที่หนึ่งเขาเรียกว่าประกันชีวิตนะครับคนบางทีเออสับสนนะระหว่างประกันชีวิตกับประกันวินาศภัย
ค่ะ ต่างกันยังไงคะ
คนหลายคนคิดว่าเหมือนกันจริงไม่เหมือนกันนะครับการประกันชีวิตเนี่ยจัดการเป็นเป็น
อืม
asset class ประเภทการออมประเภทหนึ่ง
อืม
นะครับมันต่างยังไงเพราะตรงที่ว่าประกันชีวิตเนี่ยเมื่อเราจ่ายเบี้ยไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยมันจะย้อนกลับคืนมาหาเรา
ค่ะอันนี้คือแบบสะสมทรัพย์หรือเปล่าคะ
ถูกไหมครับ
คือแบบอื่นก็อาจ
แบบทำแบบไหนก็เหมือนกันครับ
อ๋อเหรอคะ
สุดท้ายเงินที่เราจ่ายไปมันไม่หายไปมันกลับมาหาเรามากหรือน้อยแล้วแต่แบบประกัน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นการออมประเภทหนึ่ง
อืม ค่ะแล้วอย่างประกันสุขภาพ
นะครับ อ่าประกันสุขภาพนี่ถือเป็นประกันวินาศภัยแต่เพียงแต่ไปบวกเข้าไปกับประกันชีวิต
อ๋อ ค่ะ
อ่าประกันวินาศภัยเนี่ยเราจ่ายทิ้ง
อืม อืม
ประกันรถเราจ่ายไปปีละ สองหมื่น บาทสิบปีก็ไม่ชนก็ไม่ได้คืนถูกไหมฮะแต่ประกันชีวิตเนี่ยจ่ายไปปีละ
ค่ะ
สองหมื่น บาทสิบปียี่สิบปีไม่เป็นไรปุ๊บเงินที่เราจ่ายไปมันคืนกลับมาหาเรา
อ
เห็นไหมคืรับมีความแตกต่างกันนะครับนะครับเรื่องของการจ่ายสินไหมก็ต่างกันประกันชีวิตเนี่ยจ่ายตามจำนวนเงินเอาประกันเลย
ม ค่ะ อือฮึ
นะครับทำสิบฉบับก็จ่ายสิบฉบับขอให้เสียเหอะ
ค่ะ
<laughs> แต่ไม่มีใครอยากได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนประกันวินาศภัยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการจ่ายตามเสียหายที่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่เกินวงเงินที่เอาไว้ที่ทำประกันไว้
อืม
เห็นมันจะมีความแตกต่างกันมีกรอบอยู่ใช่ไหมครับนี่คือความแตกต่างของมันนะครับ
มีกรอบ อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นกลับมาที่เคสนี้
ค่ะ
ผม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของการสับสนหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องของเอ่อดูแล้วไม่มีความจำเป็นต้องใช้เพราะมันต้องตรวจสอบก่อนว่าผมเข้าใจว่านะครับจากที่เคสที่บอกมาบังเอิญไม่ได้บอกรายละเอียด
อืม
ถ้าบอกว่าส่งครบแล้วแล้วคุ้มครองถึงเก้าสิบเก้าเขาเรียกว่าตลอดชีพ
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็อาจจะชำระเบี้ยสักยี่สิบปีผมไม่แน่ใจนะครับ
อืม
แล้วก็ความคุ้มครองยังมีอยู่นะครับแล้วก็สามารถเวนคืนได้แล้วได้เงินประมาณ
ค่ะ
ห้าแสน แต่ถ้าทิ้งความคุ้มครองไว้โดยปกติโดยโดยทั่วไปใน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 ประเทศไทยเนี่ยความคุ้มครองจะได้สักล้านหนึ่ง
อือฮึ อื
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเอาระหว่างเอาความคุ้มครองหนึ่งล้านไปจนกระทั่งอายุเก้าสิบเก้าหรือ
ม ค่ะ เอา ห้าแสน ตอนนี้
เอา ห้าแสน ตอนนี้นะครับคราวนี้ก็ต้องมาดูว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้วงเงินคุ้มครองนั้นไหม
ค่ะ
เช่นหนึ่งเรามีภาระแล้วลูกก็จบมาแล้วอายุหกสิบหกแล้วนี่ใช่ไหมครับไม่มีภาระผ่อนวงผ่อนบ้านหนี้สินอะไรก็ไม่มีแล้ว
อะฮะ อืม
ก็อาจจะไม่จำเป็น
อือฮึ
นะครับแต่มองว่าเอ๊ะเรายังมีภาระอยู่นะหนี้ยังไม่หมดหรือเงินก้อนนี้อาจต้องเก็บไว้ทำอะไรสักอย่างนึงถ้าเราเป็นอะไรปุ๊บหนึ่งล้านบาทช่วยเขาได้
ค่ะ
ก็เก็บไว้ก่อน
เก็บกรมธรรม์ไว้ยังไม่ควรยกเลิก
เก็บกรมธรรม์ไว้ ยังไม่ควรยกเลิก
อยู่ที่เงื่อนไขว่ามีความจำเป็นหรือเปล่านะคะอืม
อยู่ที่เงื่อนไข ใช่ครับแต่พอเรามองว่าเอ๊ะดูแล้ว กรมธรรม์ฉบับนี้มีประกันชีวิตอย่างเดียวความคุ้มครองเราไม่ต้องการแล้วเราต้องการความคุ้มครองสุขภาพมากกว่าซึ่งผมแนะนำ นะครับ strongly recommend
อืม ค่ะ
นะครับว่าอายุขนาดนี้ควรจะมีประกันสุขภาพเพราะเดี๋ยวนี้ค่ารักษาพยาบาลแพงมากๆนะครับโดยเฉพาะโรงพยาบาลชั้นนำนะครับ
ค่ะ ถ้าเขามีอยู่แล้วอะคะ
ถ้ามีแล้วก็โอเคต้องดูว่ามีพอหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับคนบางคนบอกมีแล้วมีแล้วลองไปเช็คดูมีค่าห้องเท่าไหร่
พอไม่พอวัดจากอะไรคะ
ที่เราใช้ครับเราบอกนอนโรงพยาบาลชั้นนำโรงพยาบาลชั้นห้าดาวนะครับค่าห้องคืนเกือบหมื่น
อืม อือฮึ
มีค่าห้องพันหนึ่งพอไหมฮะ
ไม่พอ
เออนั่นแหละครับไปทำเพิ่มซะหรือว่าโรคร้ายแรงไม่เคยมีเลยนะครับเจ็บป่วยเจ็บไข้มาเจอแจ็คพอตแตกมาทีนึงมีไหมล้านสองล้านถ้าล้านสองล้านจ่ายเองได้ไม่เดือดร้อนอะไรไม่เป็นไรก็คือจ่ายเองไป
อืม อือฮึก็ยกเลิกได้
ครับแต่บอกว่าเฮ้ยเดือดร้อนกันนะ สองล้านเนี่ย อ่าแล้ว
ก็คงไว้
ก็ควรจะหาไว้หรือหาหาหามาถ้าเราไม่มี
อืม ประกันสุขภาพ
ประกันสุขภาพ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเคสเนี่ยผมมองว่าเอ่อ recommend ว่าต้องมีประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรง
อืม
นะครับที่เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องมีนะรู้ประกันอุบัติเหตุเพราะว่าบางทีคนแก่ล้มมาทีนึงเนี่ยคนเด็กๆล้มได้ยิ่งล้มยิ่งโต
อืม ค่ะ
นะคนแก่ยิ่งล้มยิ่งตายนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับเนี่ยจริงจำเป็นต้องมี
อืม <chuckles> ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูเคสนี้แล้วที่เขาถามว่ากรมธรรม์มีอายุถึง เก้าสิบเก้า ถ้ายกเลิกตอนนี้ได้ ห้าแสน บาท จะเอาเงินมาลงทุนดีไหม หรือว่าจะคงไว้ดี
ครับ ครับ
คุณวรพจน์มองว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเขายังไม่ได้มีกรมธรรม์สุขภาพที่ครอบคลุมก็ควรทำในส่วนนั้นมากกว่านะคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเขามีครอบคลุมทุกอย่างแล้วสมมุติว่าเป็นแบบนั้นนะคะ
ครับ
ห้าแสน บาทนี้ถ้าเขายกเลิก
ครับ
มองว่าเขาจะมาต่อยอดด้านการลงทุน แม้ว่ามันจะครอสส่วนกันเป็นการปกป้องกับการสะสมคนละส่วนกันแต่มันทำกันได้ไหมคะ
อ่า ครับ ครับ ก็สามารถทำได้ก็ดูเงื่อนไขของแต่ละคนของแต่ละเคสมันต้องดูผมเอิญเคสนี้ให้ตัวให้ข้อมูลมาน้อยมาก
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็เลยบอกไม่ได้นะครับ
แต่ทั่วไปก็แนะนำว่าควรจะมีเรื่องของประกันสุขภาพมากกว่าด้วยใช่ไหมคะ
ควรอย่างยิ่ง ครับคราวนี้ประกันสุขภาพโทษนะประกันสุขภาพมันนิดนึงมันมันมีข้อเสียตรงที่ว่า
ถ้า ค่ะ
มันต้องซื้อตอนสุขภาพแข็งแรง
นั่นแหละสิคะเบี้ยมันสูงไหมคะถ้าอายุขนาดนี้
เบี้ยมันจะปรับตามอายุอายุขนาดนี้แพงแน่ๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่ส่วนใหญ่ผมที่ผมเจอก็คือซื้อกันไม่ค่อยได้
อืม อ๋อหมายถึงว่าบริษัทเองก็ไม่ทำให้แล้ว
เขาไม่ขายใช่ครับเพราะว่าอายุหกสิบหกเนี่ยประกันสุขภาพมีข้อข้อแม้อย่างเดียวคือต้องสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
พออายุเยอะส่วนใหญ่เบาหวานความดันหัวใจพวกนี้มาปุ๊บนี่จบข่าว
อืมมีโรคประจำตัว แล้วทำยังไงได้คะ
ก็เอาห้าแสนนะครับมา self-insure ครับ
อ่า
เอามาลงทุนบริหารจัดการแล้วเตรียมเป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้ฮะไว้รักษาตัวเอง
ถ้าลงทุนได้นะคะก้อนนี้ควรเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนคะ
ครับ เอ่อเท่าที่ผมฟังนะเขาบอกเขาเขียนบอกว่าเจ็ดปีเขาได้เงินล้านหนึ่งแล้วแปลว่าเขาลงทุนเป็น
อืม อืม
ถูกไหมครับเขาสามารถลงทุนได้ประมาณผลตอบแทนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ค่ะ
นะครับแปลว่าเขาต้องลงทุนแน่ๆ
อื
นะครับ
ม
ซึ่งถ้าเขาลงทุนเป็นแล้วมีความชำนาญอยู่แล้วก็ทำตามความชำนาญตัวเองชำนาญได้เลย
ค่ะ
นะครับคือ
เพราะเขาบอกเองว่าถ้าเจ็ดสิบห้าปีเขามีเงินล้านมาฝากประจำได้อยู่แล้วแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่
อืมฮึ
ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าเขามีความรู้ในการลงทุน
ค่ะ
ครับ
การเก็บเงินในรูปแบบของกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะที่เขามีสมมติทุนประกันล้านหนึ่งนะคะในวัยถึงเก้าสิบเก้าปีกับการเก็บในรูปของ
ครับ ครับ ครับ
cash flow
ครับ
มันต่างกันยังไงบ้างคะแบบไหนดีกว่ากัน
เก็บรูปของ cash flow คือเอาเงินเอาเอามาเก็บเป็นเงินสดใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
เอ่อก็อย่างที่บอกว่าเขาต้องต้องการความคุ้มครองอยู่ไหม
อ่า
นะครับถ้าความคุ้มครองไม่ต้องการแล้วความคุ้มครองเนี่ยไม่มีอะไรเป็นภาระห่วงใยแล้วดึงเป็นเงินสดก็ได้แต่มองอีกมองอีกมุมหนึ่งว่าเอ๊ะเงินก้อนนี้อยากเป็นมรดก
อืม อืม ค่ะ
อ่าเมื่อเป็นอะไรไปปุ๊บเนี่ยถ้าลูกหลานคนไหนมาดูแล ล้านเอาไปเลย
อืม
เป็นอย่างนี้ก็ได้ก็เก็บความคุ้มครองไว้อยู่ที่เงื่อนไขครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวว่าต้องแบบนี้ต้องแบบนั้น เงื่อนไขอยู่ที่ต้องการอะไร
ค่ะต้องกลับไปถามเจ้าตัวเหมือนกันเนาะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการณวันนี้คืออะไรนะคะแล้วก็บริบทภาระรอบข้างเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะคะจะได้ตัดสินใจได้ถูกวันนี้ก็ถือว่าได้หลายมุมมองทีเดียวไปปรับใช้ได้นะคะจะคงไว้ก็ได้จะถอนมาลงทุนก็ได้แต่ว่าก็อาจจะไม่ควรเสี่ยงมากนักแต่ว่าท่านนี้ลงทุนเป็นอยู่แล้วนะคะขึ้นอยู่กับว่าภาระมีมากน้อยแค่ไหนมีความจำเป็นต้องใช้เงินหรือเปล่านะคะแล้วก็มีความคุ้มครองด้านสุขภาพมากเพียงพอแล้วหรือยังนะคะวันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคำแนะนำที่น่าสนใจนะคะต้องขอขอบคุณสำหรับคุณวรพจน์เกตอารามนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยขอบคุณมากค่ะ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใครที่อยากจะมีคำถามนะคะหรือว่าอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการวางแผนการเงินไม่ว่าด้านใดก็ตามนะคะเขียนคำถามแล้วก็ประเด็นของคุณเข้ามาได้ในรายการ Smart Money นะคะโดยเขียนรายละเอียดสองอย่างด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือข้อมูลส่วนบุคคลนะคะอายุอาชีพเพศนะคะรายได้ค่าใช้จ่ายสินทรัพย์หนี้สินทั้งหมดที่มีนะคะแล้วก็สองก็คือเป้าหมายหรือว่าคำถามที่อยากจะทราบนะคะเขียนเข้ามาที่อีเมลของเฟิร์นเองนะคะ ศิรัทยา แอท เซต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนนะคะแต่ว่าอาจจะรอนานนิดนึงแต่ว่าเราจะตอบให้แล้วก็ชวนนักวางแผนการเงินมาไขข้อข้องใจนะคะในรายการ Smart Money เนี่ยแหละค่ะส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาฟัง Smart Planning มุมมองที่น่าสนใจกับนักวางแผนการเงินกันต่อค่ะ